มาทำความรู้จักโกจิต้าสุดยอดนักรบจากการฟิวชั่นกันของโกคูกับเบจิต้าลูกรักโตเอด้วยนะเว้ย สวัสดีครับทุกคนนะครับที่ผ่านเข้ามานะครับและนี่ก็คือช่อง OverReview แล้วก็วันนี้นะครับก็ถึงคิวสักทีกับการทำประวัติตัวละครอย่างโกจิต้านะครับรอทำมาสักพักหนึ่งแล้วครับถึงเวลานะครับที่อยากให้ทุกคนได้รู้จักโกจิต้ากันตัวละคร1ตัวนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นลูกรักนะครับของโตเอนะครับทีมงานแอนิเมชันของดราก้อนบอลมากมายมหาศาลเลย ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเราไปรับชมนะครับสำหรับเรื่องราวของโกจิต้าเลยนะฮะทุกเวอร์ชั่นว่ามีเรื่องราวยังไงกันบ้าง หลังจากเหตุการณ์เซลเกมที่โกคูเขาได้ตายไป หลังจากที่เขายอมเสียสละตนเองเพื่อให้โลกรอดและปลอดภัย เหตุการณ์ผ่านไปจนโกฮังบัดนี้เขาได้เติบใหญ่แล้วโดยในปีนั้นเองเกิดมีการจัดศึกชิงเจ้ายุทธภพเกิดขึ้นโกคูเขาเลยต้องการมาลงแข่งและเขาได้รับอนุญาตในการมาลงแข่งได้ โดยเขามีระยะเวลาเพียงแค่1วันเท่านั้น ที่เขาจะสามารถมีชีวิตอยู่บนโลกได้ โดยจุดมุ่งหมายของโกคูคือเขาต้องการลงแข่งขันในศึกชิงเจ้ายุทธภพ แต่ทันใดนั้นเองปีศาจมารจอมมารบาบิดี้ได้ทำการปลุกจอมมารบูขึ้นมา จึงทำให้โกคูผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เขาไม่ต้องการที่จะเป็นบุคคลในการปกป้องโลก เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนที่มีชีวิตอยู่ จึงทำให้โกคูได้สอนโกเทงกับทรังในการเรียนรู้วิชาฟิวชั่น ซึ่งนี่แหละครับเป็นการเกิดขึ้นฟิวชั่นครั้งแรกที่เราได้รับรู้ในเรื่องดราก้อนบอลและหลังจากนั้นโกคูเขาก็ต้องกลับภพของเขาไปตามสิ่งที่เขาต้องเป็นอยู่ แต่อยู่มาวันหนึ่งหลังจากที่เขาได้กลับไปดูเหมือนว่าโลกนรกนะครับจะมีเหตุการณ์ชั่วร้ายได้กำเนิดขึ้น เมื่อเหล่าวิญญาณชั่วร้ายนะครับที่ถูกเก็บสะสมไว้อยู่ดีๆนะครับเครื่องนั้นได้ทำการแตกสลายไป จึงทำให้นะครับเหล่าวิญญาณชั่วร้ายนะครับได้รวมตัวกันและกลายเป็นสุดยอดนักรบอย่างจาเนมบ้า จึงทำให้โกคูถูกส่งลงมานรกนะครับเพื่อต้องการปราบจาเนมบ้า ซึ่งจาเนมบ้ามีพลังมากกว่าจอมมารบูเสียอีก จึงทำให้โกคูที่เป็น super ไซย่าขั้นที่ 3 ก็ยังไม่สามารถจัดการจาเนมบ้าได้เลย และทันใดนั้นเองเบจิต้าที่เขาได้ตายไปเขาถูกดึงตัวมาจากนรก จึงทำให้เป็นการร่วมมือกันของโกคูกับเบจิต้าในการปะทะกับเจ้าจาเนมบ้า ซึ่งแน่นอนทั้งสองคนถึงแม้จะร่วมมือกันยังไง แต่ก็ไม่สามารถจัดการเจ้านั่นได้ เพราะเจ้านั่นมันแข็งแกร่งเกินกว่าที่ทั้งสองคนจะปะทะได้ จึงทำให้มีหนทางเดียวที่ทั้งสองคนจะสามารถชนะได้คือการฟิวชั่นกัน ซึ่งการฟิวชั่นกันมันไม่ได้เป็นวิธีที่ง่ายดายเหมือนการใช้โปโตราในการฟิวชั่นกันนะสิ โดยทั้งสองฝั่งจะต้องมีพลังที่เท่ากัน และต้องใช้ท่าในการฟิวชั่นกันที่ถูกต้องเป๊ะๆ 100%หากทำผิดพลาดไปแม้แต่น้อยนิดแล้วก็จากที่จะเกิดสุดยอดนักรบจะกลายเป็นสุดยอดนักกากในทันที และคุณต้องรอเวลาถึงครึ่งชั่วโมงถึงจะฟิวชั่นกันใหม่ได้ ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเสียทั้งเวลาและก็เสียแรงอย่างแน่นอน โดยการฟิวชั่นกันครั้งแรกของ2คนนี้ปรากฏว่าไม่เป็นดังหวังนะครับ เนื่องจากว่าเบจิต้านะครับเขาไม่ได้ชำนาญในการฟิวชั่นกัน เพราะถึงแม้ว่าโกคูจะสอนยังไงนะครับแต่ว่าเบจิต้านะครับเขาก็ยังผิดพลาดนะครับในการฟิวชั่น จึงทำให้เกิดโกจิต้าก็จริงอยู่ แต่เป็นโกจิต้านะครับในร่างอ้วนนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าไม่ได้มีประสิทธิภาพมากเพียงพอ ในการจัดการเจ้าจาเนมบ้าได้ แต่จนถึงท้ายที่สุดแล้วนะครับโกจิต้าก็สามารถฟิวชั่นกันได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับและแน่นอนแหละว่าจึงเกิดสุดยอดนักรบโกจิต้าเกิดขึ้นในครั้งแรก ซึ่งพลังของโกจิต้าที่แปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วเหนือกว่าจาเดมบ้าเป็นอย่างมาก จนในท้ายที่สุดแล้วเขาสามารถชนะจาเดมบ้าไปได้อย่างง่ายดายจึงทำให้เกิดสุดยอดนักรบโกจิต้าครั้งแรกเลย แต่ว่าตรงนี้นะครับภายหลังมีการมาเปิดเผยว่าจะไม่ถูกนับรวมในจักรวาลหลักดราก้อนบอลนะครับเพราะว่าอาจารย์ทุยาม่ากีระผู้วาดการ์ตูนดราก้อนบอลไม่ได้เป็นคนผู้สร้างมา โดยเหตุการณ์ผ่านไปในดราก้อนบอล GT ด้วยเช่นกัน ก็เกิดโกจิต้าครั้งที่ 2 เกิดขึ้น ซึ่งครั้งนี้ก็ไม่ถูกนับรวมในจักรวาลหลักด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าภาค GT ตอนนี้ถูกตัดไปแล้วนะ ไม่รวมในจักรวาลหลัก ซึ่งโกจิต้าก็เป็นโกจิต้าร่าง 4 นะครับแต่ออกมาเพียงแค่ 1 ตอนเท่านั้น ซึ่งพลังตอนนั้นเทพมากๆเลย แต่ว่าทั้งสองคนนะครับดันแยกร่างออกก่อนนะครับก่อนที่จะสามารถชนะได้ จึงทำให้นะครับตอนนั้นก็ปิดไปเลยนะครับสำหรับตำนานโกจิต้าไป และมันก็ห่างหายไปนานเลยนะครับจนล่าสุด movie ดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับได้มีการนำโกจิต้ากลับมาใหม่หนึ่งครั้ง ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์หลังจากศึกประชันพลังนะครับที่โกคูสามารถเป็น Ultra Instinct ได้หน้าดาวที่ห่างไกลโพ้นในจักรวาลที่ 7 มีนามว่าดาวบัมป่านะครับมีโบรลี่สุดยอดชาวไซย่าอาศัยอยู่ พวกเขาถูกราชาเบจิต้าเนรเทศออกมา ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเขามีพ่ออย่างพารากัสต้องการแก้แค้นราชาเบจิต้าอย่างมาก ทางด้านฟรีเซอร์ที่เขากลับมามีชีวิตอีกครั้ง เขาต้องการหลอกใช้2พ่อลูกนี้เพื่อแก้แค้นแก่ชาวไซย่าจนในท้ายที่สุดแล้วโบรลี่เขาได้มาที่โลกนะครับซึ่งเป็นการปะทะกันระหว่างโกคูเบจิต้าและโบรลี่จนในท้ายที่สุดแล้วโกคูกับเบจิต้าพวกเขานะครับไม่สามารถจัดการโบรลี่ได้เลยโบรลี่เขาคือซูเปอร์ไซย่าในตำนาน พลังของเขาบ้าคลั่งและก็เพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆ จนในท้ายที่สุดแล้วทั้งสองคน จึงตัดสินใจใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาหนีไปหาพิโกโล และแน่นอนมันเหลือเพียงแค่หนทางเดียวเท่านั้นคือการฟิวชั่น โดยโกคูได้สอนเบจิต้าฟิวชั่นนะฮะเหมือนตอน movie เลย แต่ว่าหนนี้นะครับทั้งสองคนก็ไม่สามารถฟิวชั่นได้สำเร็จ โดยเป็นการฟิวชั่น fail 2ครั้งนะครับก็คือครั้งอ้วนกับครั้งผอมนะครับจนในท้ายที่สุดแล้วทั้งสองคนนะครับก็สำเร็จสักทีกับการฟิวชั่นการเป็นโกจิต้าเมื่อเกิดสุดยอดนักรบอย่างโกจิต้า โกจิต้าได้ปะทะกับโบรลี่ จนในท้ายที่สุดแล้วนะครับโบรลี่เขาไม่สามารถต่อกรกับโกจิต้าได้เลยแม้แต่น้อยนิดถึงแม้ว่าเขาจะกลายร่างเป็นร่าง Legendary หัวเขียวแล้ว และในท้ายที่สุดนะครับโกจิต้าตั้งใจปิดฉากนะครับโดยการยิงพลังใส่โบรลี่ แต่โบรลี่ถูกขอพรโดยจิไรนะครับในการให้เขานะครับกลับไปดาวบัมป่าเสียก่อน ถ้าหากไม่ถูกส่งไปแล้วก็เขาคงถูกโกจิต้าจัดการตายไปแล้วนะครับจึงทำให้จบเหตุการณ์โกจิต้าปรากฏตัวขึ้นครั้งล่าสุดในเรื่องดราก้อนบอลในทันที และมันก็ยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่โกจิต้าปรากฏตัวด้วยเช่นกันนะครับก็คือเป็นดราก้อนบอลฮีโร่นะครับโดยการที่โกคูกับเบจิต้าเขาไม่สามารถปะทะกับฮาร์ดผู้ที่ต้องการล้มเซนโอได้เลย เจ้านั่นนะครับมีพลังที่แข็งแกร่งและเหนือกว่าทั้งสองคนมาก จึงทำให้ทั้งสองคนตัดสินใจในการฟิวชั่นกันเป็นโกจิต้านะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าโกจิต้าหนนี้นะครับก็เป็นร่างบลูได้นะครับเหมือนใน movie เลย แต่ว่าศึกการตัดสินครั้งนี้ก็ยังไม่ปรากฏขึ้นนะครับแน่นอนแหละว่าศึกการตัดสินครั้งนี้นะครับก็น่าจะจบลงนะครับในเดือนที่2นะครับของปี 2020 ซึ่งณวันที่ทำคลิปอยู่นะครับก็ยังไม่ถึงเหตุการณ์นั้นนะครับจึงทำให้ผมขอเล่าเรื่องของโกจิต้านะครับในดราก้อนบอลฮีโร่คร่าวๆแค่นี้พอละกันโอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเกี่ยวกับโกจิต้าบ้างดีกว่าว่าพี่แกนะครับมีเรื่องราวอะไรบ้างนะครับที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบก็ได้สำหรับโกจิต้าสุดยอดนักรบจากการฟิวชั่นกันของโกคูกับเบจิต้าปรากฏขึ้นครั้งแรกนะครับในปี 1995 ใน movie นะครับฟิวชั่นรีบอร์นนะครับเป็น movie ของดราก้อนบอล Z เลยถ้าเทียบช่วงเหตุการณ์นะครับจะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่โกคูนะครับได้สอนพวกเด็กๆนะครับทรังกับโกเทนได้ฟิวชั่นกันแต่ตรงนี้นะฮะเขาก็ไม่นับรวมจักรวาลหลักดราก้อนบอลนะครับเพราะว่าตรงนี้อาจารย์ทุยาม่ากีระผู้ที่เป็นต้นฉบับดราก้อนบอลนะครับไม่ได้เขียนขึ้นมานะครับแน่นอนแหละว่า movie นะครับเขาทำมาขายในตอนนั้นซึ่ง movie นี้ก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จเลยนะครับทั้งกระแสตอบรับนะครับและทางด้านรายได้โดยรายได้ของ movie นี้นะครับก็ทำรายได้นะครับกอบโกยเป็นกอบเป็นกำเลยนะก็คือ 2,160 ล้านเยนก็ถ้ายุคสมัยนั้นนะครับก็ถือว่าเยอะแล้วแหละสำหรับการ์ตูนอย่างดราก้อนบอลและก็นับได้ว่าตัวละครอย่างจาเนมบ้านะครับตัวละครที่ปรากฏขึ้นใน movie ครั้งนี้นะครับเป็นตัวละครตัวเดียวเท่านั้นที่โกจิต้าสามารถฆ่าได้นะครับโดยเขานะครับใช้ท่า Stardust Breaker นะครับในการฆ่าเจ้าจาเนมบ้าทิ้งไปและชื่อของโกจิต้านะครับก็คือเป็นการนำชื่อนะครับของทั้งโกคูกับเบจิต้ามารวมกันโกคูก็คือเอาคำว่าโกมาเบจิต้านะครับเอาคำว่าจิต้ามาจึงรวมกันเป็นโกจิต้านะครับก็รวมกันแบบง่ายๆแบบนี้เลยหลายต่อหลายคนก็คงคุ้นเคยในดราก้อนบอลแซที่เห็นโกคูกับเบจิต้าฟิวชั่นกันเป็นเบจิโต้แต่พวกคุณรู้กันหรือไม่ล่ะครับว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะครับอาจารย์ทุยาม่านะครับต้องการให้โกคูกับเบจิต้าฟิวชั่นกันเป็นโกจิต้านะครับในการปะทะกับจอมมารบูแต่ทาง movie นะครับดันเอาไอเดียนี้นะครับไปทำก่อนใน movie นะครับจึงทำให้อาจารย์ทุยาม่าก็คิดไม่ตกเลยแหละครับว่าจะเอายังไงดีกับไอเดียนี้นะครับจะตัดทิ้งไปหรือว่าจะใส่โกจิต้ามาซ้ำนะครับแต่อาจารย์แกไม่ต้องการให้ซ้ำนะครับในระหว่างที่คิดอยู่นั่นเองอาจารย์แกนะครับก็กำลังวาดตัวละครอย่างไคโอชินอยู่เมื่ออาจารย์แกได้เหลือบไปเห็นนะครับแกเห็นว่าอุ๊ยตัวหมูของไคโอชินก็ใช้ได้นี่นาจึงทำการคิดไอเดียใหม่มานะครับก็คือการใช้ตุ้มหมูของท่านไคโอชินนะครับในการฟิวชั่นกันและสามารถกลายเป็นเบจิโต้ได้ก็เรียกได้ว่าเป็นการแถขั้นเทพเลยในตอนนั้นก็ไม่รู้นะครับว่าต้องไปขอบใจทีมงาน movie หรือเปล่านะครับที่ดันเอาตัวละครโกจิต้าไปใช้ก่อนนะครับจึงทำให้พวกเราได้กำไรนะครับในการได้เห็นเบจิโต้กับโกจิต้าเลยนะครับในช่วงเวลาเดียวกันและในปี 2004 นะครับใน V Jump นะครับในเกม Dragon Ball Z Budokai 3นะครับได้มีการเปิดเผยค่าพลังของโกจิต้าแต่ต้องบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าค่าพลังอันนี้นะครับเป็นทางทีมงานคิดมาเองไม่เกี่ยวกับต้นฉบับนะครับโดยค่าพลังของโกจิต้าในตอนนั้นนะครับมีการเปิดเผยว่าอยู่ที่ 2,500 ล้านนะครับก็ถือว่าเยอะเลยนะในค่าพลังยุคสมัยนั้นและก็ตัวละครโกจิต้านะครับใน movie โบรลี่นะครับเขาก็ทำไอเดียตั้งต้นนะครับหรือว่าการ create ตัวละครนะครับการวาดเส้นนะครับก็เอาไอเดียต้นแบบนะครับมาจากโกจิต้าในภาคของฟิวชั่นรีบอร์นนะครับเพราะว่าเป็นการใส่ Easter egg เล็กน้อยแล้วกันว่ามันเคยมีมานะแต่อดีตที่ผ่านมาเนี่ยไม่นับรวมนะครับว่าอยู่ในจักรวาลหลักเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของโกจิต้านะครับตัวละครโคตร limited edition นะครับที่ทางโตเอเนี่ยรักเสเหลือเกินนะครับพลังเวอร์วังมหาศาลนะครับแต่ก็เข้าใจได้แหละครับเพราะว่าโกจิต้านะครับเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่ขายดีมากๆเลย จึงไม่น่าใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่พวกเราเนี่ยเริ่มจะเห็นตัวละครตัวนี้เนี่ยบ่อยมากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ